สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาและราศีสิงห์ทุกคนทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับช่องหมอหนิงTarotนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดวงชะตาชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนสิงหาคม 2568 ก็ Happy Birthday สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนนี้นะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาในสิ่งที่คาดหวังนะคะ แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ต้องการ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าดวงของคุณจะเป็นอย่างไรในเดือนสิงหาคม 2568 เป็นการทำนายโดยรวมนะคะ อย่านำไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นจนกว่าจะดูดวงส่วนตัวดูได้ทั้งโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์ตะวันตก ดูได้ทั้งลัคนาเกิดแล้วก็ราศีเกิดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการดวงของคุณจะเป็นอย่างไรไพ่ใบแรกนะคะ Nine of Cups อัศวินถือถ้วย The Hierophant Ace of Wands หนึ่งไม้เท้า เด็กถือไม้เท้า สี่ดาบ The Lover ห้าถ้วย สองไม้เท้า แปดไม้เท้า แล้วก็เด็กถือถ้วย เหมือนคุณจะมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะในการใช้ชีวิตแล้วก็เหมือนกำลังพุ่งเป้าไปกับอะไรบางอย่างกับการเริ่มต้นหรือกับสิ่งที่รัก เหมือนคุณจะผ่านอะไรบางอย่างมาเนาะในบางท่านก็อาจจะผ่านเรื่องราวของการเจ็บช้ำน้ำใจการถูกบูลลี่หรือเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้คุณเสียอกเสียใจการเสียความรู้สึกต่างๆหรืออาจจะโดนหลอกโดนโกงเกิดเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้คุณเสียอกเสียใจมากๆคุณกำลังพลิกฟื้นสุขภาพของตัวเองสภาพจิตใจที่มันย่ำแย่ก็ได้ในบางท่านก็อาจจะตกงานมาก่อนก็ได้เนาะก็ดูเป็นสถานการณ์ที่มันเลวร้ายสำหรับคุณในอีกบริบทหนึ่งที่คุณเจอมาก็เดี๋ยวช่วงจังหวะนี้อะไรอะไรมันกำลังฟื้นตัวบางท่านรอข่าวดีบางอย่างก็มีโอกาสที่คุณจะได้รับข่าวดีจากผู้ใหญ่จากเจ้านายหรือเรื่องของครูบาอาจารย์คุณจะได้ในเรื่องของการอยากลงมือทำอะไรบางอย่างกับการมีเป้าหมายมันเป็นในเรื่องของโอกาสที่เข้ามาเหมือนคุณจะเซ้นแรงด้วยในเดือนนี้คุณจะรู้ได้ว่าคุณจะเดินไปในทิศทางไหนต้องการ อยากจะทำอะไรคุณจะมี passion ในการตัดสินใจอะไรบางอย่างของคุณแต่ว่าคุณจะอยู่ในเหตุผลที่สามารถทำให้ตัวเองมีความมั่นคงในจิตใจหรือความรู้สึกว่าสิ่งนี้คุณทำแล้วคุณ happy กับมันแล้วก็ มีแรงสนับสนุนจากผู้ใหญ่หรืออาจจะเป็นเรื่องของความมั่นใจในตัวเองในช่วงนี้คุณจะกอบกู้พลังงานที่ดีๆกลับมาทำให้คุณกล้าที่จะแสดงออกกล้าที่จะลงมือทำกับอะไรบางอย่างเป็นในเรื่องของโอกาสเนาะ โอกาสบางอย่างที่เข้ามาในส่วนของการทำงานหรือการได้เริ่มต้นไอเดียหรือหัวคิดหรือการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเอง ก็เป็นในเรื่องของข่าวดีนะคะที่จะเข้ามาในช่วงจังหวะนี้ แล้วก็บางท่านที่ต้องการจะเดินทางไกลไปต่างประเทศก็มีโอกาสมากๆใครที่รอ การรออนุมัติวีซ่าหรือการผ่านด่านผ่านแดนอะไรแบบนั้นก็เหมือนจะถูกอนุมัตินะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของข่าวดีเนาะกับการเดินทางกับโอกาสบางอย่างที่เข้ามา เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณอีกในเรื่องของการงาน บางท่านจะได้เดินทางนะคะ เหมือนกับว่าก่อนหน้านี้คุณอาจจะเจอกับสถานการณ์ที่มันตึง มันกดดัน หรือการตัดสินใจอะไรบางอย่างที่มันจะต้องสูญเสียความรู้สึกหรือรู้สึกว่าแบบ อาจจะอยู่ไม่ได้กับที่เดิมงานเก่าหรือ สิ่งที่ทำอยู่มันรู้สึกว่ามันไปต่อไม่ได้รู้สึกท้อแท้รู้สึก ไม่เป็นตัวของตัวเองหรืออาจจะไม่ใช่ที่ของเราคุณอาจจะรู้สึกแบบนั้นมันเป็นเรื่องของการมองถึงโอกาสใหม่ อาจจะเป็นงานใหม่ หรือ บางท่านก็อาจจะ มองถึงการเป็นเจ้าของกิจการเนาะอาจจะกำลังรวบรวมการศึกษาการเรียนรู้สิ่งที่ทำให้คุณต่อยอดไปในเรื่องของกิจการงานหรือเป็นเจ้าของกิจการไปเลยก็เป็นช่วงของการหาเป้าหมายที่ชัดเจนบางคนก็หาเจอแล้วเนาะเป็นจังหวะของการได้เริ่มต้นการได้ศึกษาหาความรู้ในศาสตร์ของการต่อยอดในเรื่องของการงานหรือวางแผนในเรื่องของการทำงาน เหมือนมันมีจังหวะอะไรบางอย่างเข้ามาเป็นโอกาสของการได้งานอาจจะเข้ามาแบบปุบปับฉับพลันอาจจะเป็นงานที่เกี่ยวกับเบื้องหลังงานที่เกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลหรือ เป็นจังหวะที่คุณจะได้ เหมือนผู้ใหญ่จะให้อะไรบางอย่าง ถ้าใครไม่ได้ออกจากงานไม่ได้เป็นอย่างที่หมอหนิงบอกก็เป็นจังหวะที่คุณจะถูกสนับสนุนจากผู้ใหญ่ จากเจ้านายจะได้โอกาสบางอย่างเข้ามา คุณจะได้เรียนรู้สิ่งที่คุณชอบที่คุณรักหรือคุณจะแสดงออกในสิ่งที่คุณชอบที่คุณรักได้หรือเป็นสิ่งที่คุณถนัดกับมันมากๆในเรื่องของการงาน ก็คุณจะรังสรรค์ผลงานของตัวเองออกมาได้ดีมากๆมีคนรักคนชอบคน รู้สึกว่า ชอบในผลงานของคุณมากๆThe Lover ค่ะ คุณจะมีคนรักคนชอบ มีคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือในช่วงจังหวะนี้ในเดือนนี้นะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทาง คุณอาจจะวางแผนมาก่อนหน้านี้แล้วก็ได้ ก็มีเกณฑ์ที่จะเป็นโอกาสของการได้เดินทางไปดูงานไปสัมมนาหรือไปศึกษา เรียนรู้สิ่งใหม่ๆให้กับตัวเอง เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ในเรื่องของการเงินเป็นอย่างไร การเงิน อย่างที่บอกตั้งแต่หัวคลิปแล้วเนาะ คุณอาจจะถูกหลอกถูกโกง เสียเงินเสียทอง หรือไว้ใจคนผิดอะไรประมาณนั้น ก็ทำให้คุณเสียเงิน เสียงาน เสียความรู้สึกมากๆ ก็เหมือนเป็นการเรียนรู้เนาะ แล้วก็ไม่ไว้ใจคน คุณดูนิ่ง คุณดู เป็นเรื่องของสติปัญญาการคัดคนออกจากชีวิต หรือการเรียนรู้ที่จะไม่กลับไป เจ็บช้ำหรือกลับไป ทำให้ตัวเองเสียใจอีกเหมือนคุณจะเปิดโอกาสให้ตัวเองเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้โอกาสของการเงินใหม่ๆ หรือบางท่านช่วงนี้อาจจะเสียเงินกับการร่ำเรียน การเรียนต่อ การเดินทาง แต่มันก็จะเป็นการต่อยอดในเรื่องของการ มีความรู้เพื่อที่ต่อยอดในเรื่องของการงานเนาะ ก็ช่วงนี้มีเกณฑ์จะได้ในเรื่องของการถูกสนับสนุน การได้เงินจากความเสน่หาจากคนรักจากคนที่ ชอบในผลงานของคุณ ถ้าใครทำงานที่เกี่ยวข้องกับเบื้องหลัง ทำงานที่เกี่ยวข้องกับ สื่อโซเชียลโลกออนไลน์ ช่วงนี้ก็ฮอตฮิตมากๆ ก็มีเกณฑ์การได้เงินด้วยนะคะ บางท่านก็อาจจะเสียเงินกับสุขภาพของตัวเอง แต่โดยรวมแล้วคุณจะได้มากกว่าเสียนะคะ ก็เป็นเดือนที่คุณจะได้มีเงินมีทองจากหลากหลายทาง แต่ก็จะเสียเงินจากการเดินทาง เสียเงินจากการร่ำเรียน เสียเงินจากการทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง กับความหลงไหล กับการศึกษาหาความรู้บางอย่างก็ได้ ก็มีเกณฑ์นะคะ ที่จะเสียเงินกับตรงนั้น แล้วก็ที่แน่ๆก็คือมีเกณฑ์การเดินทางในช่วงนี้ ก็จะเสียเงินกับตรงนั้น แล้วก็เป็นเดือนที่คุณหาเงินได้หลากหลายทางนะคะ หาเงินได้มาก หาเงินได้เก่ง เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของสุขภาพของคุณเป็นอย่างไร สุขภาพของคุณ ก็ คุณเป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ คุณเป็นดวงแคล้วคลาดปลอดภัย ถ้าจะเป็นก็คือในเรื่องของความเจ็บช้ำน้ำใจ เป็นคนที่แบบ ทุกอย่างดีหมดเลย แต่ในเรื่องของจิตใจอาจจะรู้สึกไม่ค่อยดีเนาะ ก็เจออะไรมาเยอะแยะเหมือนกันในเรื่องของจิตใจ แต่ไพ่ขึ้นระวังให้ ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุ แต่โดยรวมแล้วก็ดูสุขภาพโอเคแต่แค่ระวังในเรื่องของการเดินเตะนู่นชนนี่หรืออาจจะเป็นการตกจากที่สูงหรือเดินสะดุดเตะนู่นชนนี่ทำให้ตัวเองบาดเจ็บได้ก็แค่ระมัดระวังในส่วนนั้นหรืออาจจะระวังเรื่องของมีคมต่างๆในช่วงนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันกับไพ่สำรับนี้จะบอกอะไรกับชาวลัคนาราศี สิงห์บ้าง วีนัสดาวพระศุกร์จะไปเป็นราชาโชคอยู่ในภพเรือนวินาศก็อาจจะได้เงินลับๆได้เงินจากความเสน่หาในช่วงจังหวะนี้ก็ได้นะคะหรืออาจจะมีความรักเข้ามาก็ได้ดาวพระศุกร์เป็นในเรื่องของความรักได้เหมือนกันวีนัส ค่ะก็มีสิ่งดีๆได้เงินได้ทองได้ความ สนับสนุน แล้วก็ first house เป็นในเรื่องของบ้านลัคนาของคุณก็คือช่วงนี้ลัคนาของคุณมีดาวพระอาทิตย์จรเข้าสู่ลัคนาของคุณเป็นตำแหน่งเกษตราธิบดีเนาะก็เป็นจังหวะของการ ได้โอกาสของแสง ดาว อาทิตย์ก็คือแสงดาวอาทิตย์ก็คือความมีอีโก้อัตตาอำนาจบารมีชื่อเสียงเกียรติยศอะไรแบบนั้นก็ในช่วงนี้จังหวะนี้เป็นช่วงที่คุณจะแสดงศักยภาพของตัวเองออกมาได้ดี ผู้ใหญ่ให้การหนุนหลังหรือเป็นจังหวะที่จะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จได้ไม่ยากแล้วก็มีความมั่นคงยั่งยืนเกิดขึ้นในเรื่องของชื่อเสียงเงินทองต่างๆราศีมีนภพเรือนมรณะช่วงนี้อาจจะได้เดินทางแล้วก็ต้องระวังในเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยในช่วงนี้แต่ก็เป็นช่วงจังหวะที่ ถ้าใครมีในเรื่องของความรู้สึกไม่ดีรู้สึก เหนื่อยๆในช่วงนี้ก็อาจจะไปทำบุญ เพื่อเสริมความมั่นใจให้กับตัวเองในด้านของจิตใจเนาะแล้วก็ คุณมี sixth sense ที่ดี อย่างที่บอกคุณเป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะช่วงนี้อาจจะ sense ดี sense แรง เหมือนกับคาดเดาเหตุการณ์ล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำแล้วก็ภพเรือนราศีพิจิกก็หมายถึง เป็นช่วงจังหวะที่ คุณอาจจะไปเกี่ยวพันกับสิ่งที่มันเร้นลับลี้ลับหรือจิตวิญญาณภายในของคุณมันตื่นรู้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นอาจจะรู้สึกว่ามันมี สิ่งต่างๆที่เข้ามา ในด้านของอารมณ์ความรู้สึกจิตใจภายในรู้สึกว่า ควรจะคัดใครออกจากชีวิตหรือควรจะรักใครหรือควรจะ เหมือนคุณจะรู้จิตใจตัวเองว่าคุณจะ เดินทางไปในทิศทางไหน การทำงานไปในเส้นทางไหน เหมือนจิตใจภายในคุณจะตื่นรู้อะค่ะ ก็เป็นโอกาสดีที่คุณจะได้ในเรื่องของความสำเร็จการ มีความมั่นคงในเรื่องของรากฐานความมั่นคงในเรื่องของบ้าน ทรัพย์สิน หรืออาจจะเป็นในเรื่องของ passion ของคุณสิ่งที่มันเป็นตัวตนของคุณจริงๆ คุณจะรู้ว่าตัวเองควรจะไปในทิศทางไหนกับการใช้ชีวิตกับการเดินทางกับการทำงานต่างๆค่ะ ก็เป็นในเรื่องของความสุข ความสุขจากภายในเนาะ มันก็จะก่อเกิดในเรื่องของความสบายใจ การปลดปล่อยสิ่งที่มันเป็นเรื่องของความเครียดหรือความทุกข์ต่างๆ เหมือนคุณจะรู้ใจตัวเองอะเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อไพ่สำรับนี้จะบอกอะไรกับชาวลัคนาราศีสิงห์บ้าง ความกล้าหาญ โฟกัส แล้วก็ควบคุมตัวเองเป็นผู้นำ บางท่านก็ช่วงนี้กล้าคิดกล้าตัดสินใจกล้าแสดงออกกับสิ่งที่อาจจะปกปิดมานาน หรือเป็นช่วงที่คุณ รู้สึกว่าคุณอยากจะเป็นตัวของตัวเอง อาจจะเป็นเรื่องของความกล้าหาญจากที่ดาวพระอาทิตย์เข้ามาทับลัคนาเนาะ ก็อยากเป็นผู้นำ อยากจะนำเสนอสิ่งที่คุณ ตั้งเป้าหมายหรือคาดหวังสิ่งใด อยากจะนำเสนอให้คนอื่นได้รับรู้อะไรประมาณนั้น ก็เป็นในเรื่องของ โปรเจกต์ใหม่งานใหม่หรือการนำเสนอสิ่งต่างๆที่คุณคาดหวังว่าทำแล้วมันสำเร็จ คาดหวังว่าถ้านำเสนอไปแล้วจะมีคนคล้อยตามหรือเห็นด้วยกับสิ่งที่คุณ คาดหวังว่ามันจะสำเร็จ ก็ดูคุณจะมีความเข้มแข็งความกล้าหาญในช่วงจังหวะนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อกับเลขเด่นนำโชคของชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนสิงหาคม อัศวินถือไม้เท้า เลข7ค่ะ เลข3อัศวินถือดาบ เลข3 733 เป็นเลขเด่นนำโชคให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนสิงหาคม 2568 ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟังฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์น่ารักน่ารักหรือไม่ก็ support หมอหนิงได้ในทุกๆช่องทางทางช่อง Super Thanks ก็ได้แล้วก็ขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านสำหรับการให้ทิปให้ Thanks สำหรับการกดไลค์กดแชร์สำหรับการให้ค่าขนมแล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักกลับมาแล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ